ย้ำนะครับว่าเยียวยารอบใหม่มาตรา3 3.2500บาท3 9 4 0 5 0 0 0บาทนะครับเงินจะโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เท่านั้นนะครับเงินโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เท่านั้นทำไมถึงโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เงินนี้ไม่ใช่เงินของประกันสังคมนะครับ เป็นเงินจากเงินกู้จากทางรัฐบาลมิฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขเป็นของประกันสังคมก็จริงแต่รูปแบบวิธีการต้องมาจากทางรัฐบาลและกระทรวงการคลังจึงต้องเป็นการโอนผ่านพร้อมเพย์และเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับใครยังไม่ผูกกับบัตรประชาชนไปผูกนะครับเยียวยา10จังหวัด9ประเภทกลุ่มงานนะครับตอนนี้เว็บไซต์ประกันสังคมหลายคนเข้าไปตรวจสอบสถานะแล้ว กำลังมึนงงว่าสถานะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแน่นอนครับเพราะประกันสังคมบอกแล้วนะครับว่าใครที่ไปเช็คในเว็บไซต์ยังไม่สถียนนะครับต้องรอเขาอัปเดตข้อมูลก่อนนะครับมิฉะนั้นแล้วยังใช้ไม่ได้นะครับข้อมูลดังกล่าวมาตรา39มบาตรา3าและมาตรา40ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินมาจนถึงวันที่28มิถุนายนนอนอยู่บ้านนะครับ10จังหวัดนี้คุณได้เยียวยาครับเพราะว่าชื่ออยู่ในระบบอยู่แล้วครับ ส่วนมาตรา39ที่ขาดส่งเกิน3เดือนต้องขอแสดงความเสียใจนะครับไม่ได้ครับมิฉะนั้นแล้วความหวังก็เลยไปอยู่ที่มาตรา40นะครับหรือว่ามาตรา40ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนใน10จังหวัดพ่อค้าแม่ค้าคนทั่วไปเนี่ยไปลงทะเบียนนะครับเพื่อจะอยู่ในมาตรา40นะครับจะรับเงิยนเยียวยา5 0 0 0บาทไปลงทะเบียนง่ายๆนะครับ7 e l ว v e n Big C เกทกสหรือว่าเว็บของประกันสังคมก็ได้ย้ำว่าไม่ต้องไปประกันสังคมนะครับเพราะว่า เราก็กังวลกับโควิดเขาก็กังวลกับโควิดมิฉะนั้นแล้วลงเซเว่นง่ายกว่าครับแล้วคนกลุ่มนี้วันที่20วันองคารที่20นะครับทางกระทรวงแรงงานจะนําเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมครมองอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเคาะว่าหลักเกณฑ์ของมาตรา40ที่จะใช้ในการเยียวยาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะเพราะอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยภูมิลำเนาบัตรประชาชนอยู่ต่างจังหวัดแต่มาทํางานในกรุงเทพกลุ่มนี้จะได้ไหมหรือว่า อยู่ต่างจังหวัดแต่ไปทํางานใน10จังหวัดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้จะได้ไหมและบางคนพอผลปรากฏว่ามีมาตรการปิดนูน่นปิดนี่ปิดนั่นในกรุงเทพคนก็เลยอ,อกต่างจังหวัดทีนี้พอออกต่างจังหวัดเสร็จปับ๊บเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือว่า1ิบจังหวัดที่มาทํางานแต่ว่าตอนนี้กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ไปลงทะเบียนในระบบประกันสังคมของจังหวัดนั้นเนี่ยจะได้ไหม มีชนั้นแล้วมาตรา40ซึ่งเป็นโคนระบบใหม่นะครับที่ลงทะเบียนตั้งแต่29มิถุนายนถึง30กรกฎาคมนะครับคอรมอจะเคาะอีกทีวันที่20นะครับแนวโน้มก็อยากจะให้ได้ทุกคนนะครับส่วนเงินเนี่ยโอนให้เมื่อไหร่หลัง23แต่ว่าอาจจะเลทกว่านั้นนะครับ